ครับกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการกับช่วง Open Box นะครับแน่นอนเราสองคนจะมาเปิดกล่องอุปกรณ์ไอทีให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
วันนี้นะครับท่านผู้ชม
ฮะ
คนที่ขับรถห้ามพลาดเลย
ทำไมฮะ
ผมจะไม่นำอุปกรณ์ที่จำเป็นจะต้องติดรถยนต์ในปัจจุบันแล้ว
โอ้ขอเดาเลย
อะไรครับ
ยางอะไรเพราะว่าเวลาเราขับไปเผื่อว่าเจอตะปู
ถูกต้อง ช่วงนี้ตะปูเยอะครับไม่ใช่แล้วนี่มันรายการไอที
ครับ นึกว่ารายการออโต้เพื่อคุณที่คุณรัก
จะมาสอนเปลี่ยนยางอะไรตรงนี้
สอนเปลี่ยนยาง
ไม่ใช่
กึด
อะไรอุปกรณ์ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันสำคัญยังไงและหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันเลยดีกว่าครับเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ
โอ้โหยางรถยนต์ของแท้มาเลย
เป่าไม่ใช่แล้วนี่มันกล้อง
เหรอ เฮ้ยนี่มันกล้องเหรอ
Dtech นะครับ Car DVR H300 TCM 009
ครับผม ชื่ออะไรยาวๆ Dtech ธรรมดาก็ได้นะ
พูดได้ครั้งเดียวเลย
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็นกล้องติดรถยนต์นะครับที่เรียกว่าตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสกล้องติดรถยนต์สำคัญกันนะ
โอ้โห ใช่ใช่เพราะว่าบางทีเกิดอุบัติเหตุไงแล้วก็มาหากันว่าใครผิดใครถูกขอแกะกล่องเลย
บางคนไม่ยอมติด ได้เลยครับแกะกล่อง
ตามคอนเซปต์ต้อง Open Box
เปิดบล็อกเปิดกล่อง
นะครับ
อ่ะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่นี่
นี่
<laughs> นี่ครับ
ยังไงอ่ะนี่กล้อง
ก็คือตัวนี้ตัวกล้องนะครับขนาดย่อมเยาไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับมาพร้อมกับสายเจ้าสายนี้ครับสายชาร์จในรถ
อ๋อ ย่อมเยาครับ โอ้ครับผม
ซึ่งเขาให้มายาวมากนะบก
ยาว ไหน
3.5 เมตร
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอพัน
ในรถเรามันขนาดไหนเอง
เผื่อเขาวางเก็บสายไง
อ๋อเก็บสาย
เวลาใช้งานก็เก็บสายสวยงาม
ยาว ใช่ครับ
แล้วก็มีตัวอะไร
นี่มันสุญญากาศนะติดกับรถยนต์ดีครับ
นะครับไว้ติด เวลาดึงหน้าให้อู้ผ่องมานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ
นะ โอ้โห นะครับ USB
USB เอาไปทำอะไรเอามาซิงก์กับตัวนี้กับเขา
เอาไปนะ โหลดข้อมูลหลังจากที่เราถ่ายผมเดาถูกนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ดีครับ
นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าความสามารถเขามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ข้อดีก็คือสามารถบันทึกภาพนะครับท่านผู้ชมได้ 3มันอ้าวก็
บันทึกได้ด้วยเหรอ
บันทึกไม่ได้
<laughs> เอาละ
ที่พูดมาทั้งหมดไม่เข้าใจใช่ไหม
อ๋อได้
มันสามารถบันทึกได้ก็คือ 3 ระดับก็คือตั้งแต่
บันทึกได้ 3 แบบ
Full High Def เลย
เหรอครับโอ้โห
นะครับแล้วก็เป็น High Def แล้วก็เป็นแบบ VGA
ครับ
นะครับแล้วก็มีในส่วนของการ support อย่างเช่น Micro SD นะครับซึ่งตัวนี้
อ๋อ
support ได้32 กิกนะครับอาจจะเป็นจุดข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันคือ support ก็คือได้น้อยหน่อย
ครับผม ทำไมฮะ น้อยหน่อย
แต่ว่าก็ข้อดีก็คือมันก็ไม่เปลืองตังค์
แม้แต่ว่าเราจะไปติดอะไรขนาดนั้นนะครับ
นะครับแล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอ
หน้าจอครับ
ขนาด 2.7 นะครับสามารถกด
อ๋อ
play ดูได้เลย
ได้เลยจากตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับในเวลาเรา record นะครับ
ครับ
เมนูที่ให้มาก็เป็นภาษาไทย
ง่ายๆนะครับ
ง่ายๆนะครับมาพร้อมอย่างนึงก็คือในเรื่องของตัวนี้ฮะ
มีอะไรฮะ
HDMI
HDMI อ๋อ
เพื่ออะไรไว้สามารถต่อกับทีวีได้เลย
เหรอเอาทีวีเข้ามาในรถ
ใช่ครับมาเปิดดูนะครับ
ต่อทีวีขับมันจะได้ชัดเจน
ไม่ใช่ก็ถอดตัวนี้
ถอดมาก่อน
ในส่วนของด้านหน้า
ฮะ
เลนส์ใหญ่มาก
เป็นขนาดนี้เลย
<laughs> View angle เนี่ยได้170 องศา
ก็โอเคนะเพราะเราขับรถก็จังหวะ
นะฮะ นะครับแล้วก็มีอินฟราเรดได้6ดวงไว้สามารถ
อ๋อนี่เป็นอินฟราเรดเหรอฮะผมนึกว่าไฟฉาย
ใช่ครับไว้ถ่ายได้กันไฟฉายไว้ส่องหน้า
ครับผม
ไม่ใช่แล้วไว้ถ่ายกลางคืน
มาขอดู
นะครับในส่วนตรงนี้ก็ต้องบอกว่า
ครับ
การใช้งานก็ง่ายๆสามารถถ่ายภาพนิ่งได้ด้วยนะ
ง่ายๆนะ อ้าวจริงมาก
5 ล้านพิกเซลครับ
แชะ
แชร์เกิดต้องการเอาไปพกพาไปถ่ายภาพนิ่ง
แชะ
แต่ว่าแบตเตอรี่มีอยู่แค่300มิลลิแอม
นะ
ได้ชาร์จได้แป๊บเดียวก็คือแบบว่า
มัน ก็ต้องต่ออยู่ในรถอยู่แล้วมันต้องใช้ไฟอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าที่ทำไมต้องมีแบตเตอรี่ในตัวเพราะว่าอย่างนี้ครับเขามี 2 ฟังก์ชันที่น่าสนใจ
ครับ ยังไงฮะ
ฟังก์ชันแรกคือชื่อ motion detection เป็นการจับการเคลื่อนไหว
เคลื่อนไหว
เวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ยมีใครมาเคลื่อนไหวมีแมวมา
แค่นั้นเลยเหรออ้าวแล้วเขาจะรู้ได้ไง
มันจะ auto ไง auto จับเลยจับภาพปุ๊บ
ออโต้เลยเหรอปุ๊บ ใครมาเคลื่อนไหวแถวนี้
ถ้าเกิดไม่มีภาพเคลื่อนไหวก็ sleep ไป
สลิปไป
แต่ฟังก์ชันนี้ต้องเปิดนะ
ต้องเปิด
ถ้าเกิดไม่เปิดมันก็ไม่ติดนะฮะ
ถูกครับ
นะครับสองอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบเลย
ชอบเลย
G sensor
G sensor ยังไง ฮะ
G sensor คืออะไรฟังก์ชันตัวนี้นะครับมันสามารถก็คือกรณีที่บกจอดรถไว้
ครับ จอดไว้
เดี๋ยวนี้กรุงเทพเราต้องจอดแบบข้างทางถูกไหม
ข้างทางไปกินก๋วยเตี๋ยว
เสร็จแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวพอไปกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บกลับมา
ครับ เฮ้ยทำไมมีรถไม่ลอย
โดนชนตูด
โดนชนตูด
หรือข้างหน้าถอยมาชนเรานะครับจะหายังไงให้เจอ
ครับ นั่นน่ะสิ
ง่ายๆครับตัวนี้พอโดนกระแทกปุ๊บนะฟังก์ชันนี้ถ้าเราเปิดไว้จะเปิดเครื่องโดยอัตโนมัติแล้วถ่ายภาพในช่วงนั้น
ครับ โอ้รู้เลยว่าใครมาถัดมาชนเรานะครับ
นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเจอปุ๊บเนี่ย
ครับ
ผมจะถอยหลังก่อน
ดีครับ
เพราะเขาจะไม่รู้ไง อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันง่ายๆครับที่มันติดมากับตัวนี้
ครับผมเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Ad Inbox นะครับถ้าเกิดท่านใดมีคำแนะนำติชมก็เชิญได้ที่แฟนเพจที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
อย่าลืมนะครับติดตามชมพวกเรานะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3:45 ถึง 4 ทุ่มนะครับทางช่อง MCOT Family หมายเลข 14 ระบบเคเบิลและดาวเทียมหมายเลข 24 นะครับวันนี้พวกเราสองคนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาไปติด
ปกติบกมีเปล่า